สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับผมอีกแล้วหัวหยองไบเกอร์วันนี้ผมจะพาเพื่อนของผมไปซื้อรถบิ๊กไบค์มือสองนะครับ เจ้า Versys650 พวกเราออกจากบ้านที่จังหวัดขอนแก่นมุ่งหน้าสู่จังหวัดพิจิตรนะครับ โดยใช้ถนนหมายเลข 12 แล้วตรงมายาวไปเลี้ยวอีกทีที่ แยกวังทองเพื่อเลี้ยวไปยังถนนหมายเลข 11 เป้าหมายจุดประสงค์ของพวกเราวันนี้ก็คืออยู่ที่อำเภอสากเหล็กจังหวัดพิจิตรนะครับ หลังจากที่พวกเราขับรถกันมาได้สักพักประมาณ 1 ชั่วโมงถึง 2 ชั่วโมงนะครับ ก็มาเจอกับจุดชมวิวที่สวยงามนะครับ ก็คือสะพานห้วยตองแห่งนี้ ขณะนี้เป็นเวลาประมาณ 7:30 บรรยากาศกำลังสวยงามเลยทีเดียวครับ ที่สะพานห้วยตอง จังหวัดเพชรบูรณ์
ครับทุกคนวันนี้เราอยู่ที่ปตท น่าจะปตทเขาค้อนะครับ วันนี้เราออกจากขอนแก่น ตี 5:30 5:30เราจะไป ดูรถ Versys 650นะครับ ของเพื่อน จะไปซื้อรถกัน ไม่รู้ว่า จะได้
ครึ่งทางแล้ว
ครึ่งทางแล้ว เดี๋ยวพักกินข้าวกันก่อน เอากระบะมา ที่แรกว่าจะขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วก็ขับกลับเอง ไม่น่าจะไหว ก็เลยเอากระบะมาใส่เอาดีกว่าครับผม ตอนนี้พักกินข้าวกันก่อนครับ อยู่ปตทเขาค้อนะครับ เวลาตอนนี้ก็8 โมงป่ะ
8 โมง
8:13นี่ครับตามเวลาดี
ออกมา
โอเคครับ ไปกินข้าวครับ โอ้ไทยในนี่ไปเลยปะ เมื่อกี้กินข้าวหน้าเซเว่นได้ข้าวกล่องกับ ขนมแล้วก็น้ำ1 ขวด ก็จะไปดูรถกันแล้วก็จะยกกลับเลยครับวันนี้คิดว่าน่าจะยกกลับเลยนะ
<coughs> ถูกใจยกกลับครับ
น่าจะไม่มีอะไรผิดพลาดครับผม แล้วก็จะ ได้เจอกันบ่อยๆกับเสี่ยท็อปนะครับ ในช่องของผม ต่อไป เราจะออกกันทุก ทุกเดือน
หรือเปล่าหรือเปล่าครับ
ว่าเสี่ย <laughs> นั่นแหละครับ ก็แล้วแต่เมียของพวกเราแล้วกัน <laughs> ฝากคลิปนี้ถึงเมียของพวกเราด้วยนะครับว่า
แล้วแต่แม่บ้านครับ
ถ้า มีกำลังใจในการทำงานก็ขอเดือนละครั้งก็พอนะ ฝากด้วยฝากด้วย ครับผมเจอกันครับ
ไปกันต่อครับทุกคนหลังจากที่พักกินข้าว ดื่มน้ำล้างหน้าล้างตาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ พวกเราก็ได้ออกเดินทางกันต่อนะครับ ไปยังถนนหมายเลข 12 เหมือนเดิม มุ่งหน้าไปทางจังหวัดพิษณุโลก และในเส้นทางระหว่างเขาค้อถึงวังทองพิษณุโลกนะครับ ลักษณะเส้นทางก็จะเป็นเส้นทางภูเขา เราก็จะได้พบเจอกับวิวทิวทัศน์ที่สวยงามระหว่างทาง ทำให้ผมรู้สึกตื่นเต้นกับการเดินทางครั้งนี้มากนะครับ เนื่องจากผมไม่ได้มาในเส้นทางนี้ค่อนข้างที่จะนานแล้วนะครับ ผมจึงรู้สึกดีใจมากๆเลย
แล้วตอนนี้อยู่ที่ถนนหมายเลข 11 นะครับ แยกวังทองพิษณุโลกมาเมื่อกี้นะครับเลี้ยวซ้ายถ้ามาจาก ฝั่งเขาค้อก็เลี้ยวซ้ายมานะครับ จะมุ่งหน้าสู่จังหวัดพิจิตรนะครับ เส้นทาง น่าจะอีกสักประมาณ 20 กิโลนะครับ น่าจะถึงบ้านของ เจ้าของรถนะครับ ใกล้ถึงแล้วเดี๋ยวเราให้ดูกันอีกที บ๊ายบาย ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงบ้านของ คนขายแล้ว ประมาณอีก1 กิโลนะ เข้ามาบรรยากาศดีมากเลย ทางเข้าเป็นคลองนะเป็นคลองเลย
โอ้ลานเขาเดิน
นี่เลยเป็นคลองน้ำ
อ๋อ
แล้วเมนมาละ นี่ดิ
เขาเลยอยู่ตามดัง
ตรงลงไปจะเป็น
เมียตัวเนี่ยไหม
ทางเข้าเป็นอันนี้นะลาน
ลานรับซื้อข้าว
เรามาดีเพื่อนเรามาดี เราไม่ทำอะไรพวกนายหรอกไป
โอเคคนนั้น เดี๋ยวเบิกจากเพื่อน
พี่มันโต ไม่เลยนี่
ครับ ถึงแล้วครับ นะไม่ก็ยังอยู่อยู่12,000 124
ไปครับ
อ่ะ ลองกดวะ ไฟรถไฟ ฉุกเฉินมีปะ ลองขี่
จำเขา
นะลองขี่เดี๋ยวลองก่อนไป
ลองไง ลองกันเลย <laughs> ลองกันตัวเจ้าของรถเลย
คือมีขาเข้าใต้เกียร์โลกขาตั้งคือดับ
แม่น
แต่ว่าโอเค เฮ้ยเอาลงซี
ไหนวะ
อาจารย์ช่วยกูดี
<laughs>
เดี๋ยวพวกนี้สูงกว่าได้แล้ว
เออ
ถึงอยู่
อ่าได้ได้
ใช่
สบายสบายกับผม
เพราะว่าผมเคยลองตัวสองชั้น
ซี
ขาอยู่เงี้ย
ซีดตัวแรกมันจะสูงกว่านี่ผมอ่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
ตัวนั้นขาอยู่งี้เลย
ลองเลยครับ
เออว่ะ
ไปมั่นใจลงเต็มเท้านะมั่นใจแน่นอน
ได้นะ เต็มเท้าด้วยเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงจ่ายค่าของ
เขาหน่อยแต่ก็ไม่ได้ถึงกับว่าขี่ยากไม่ชันไม่อะไร
มีอีกรถหนึ่ง หายไปอีกตัวหนึ่งเหรอ
เออ แปลว่ามันอาจจะสั้นเลยเนาะสั้นแล้วมันหลุดออก
คิดว่าสั้น
เพราะว่าน็อต
ก็ได้ล็อกเกลียว
เกี่ยวมันบ่อยู่
ต้องทาล็อกเกลียวไว้
ใช่ปะ โอ้น็อตเบอร์10ธรรมดา
นี่ว่ามันสิหลุดอีกแล้วเนี่ย
นี่เด้นี่เด้เด้
ไอ้พวกนี้มันต้องล็อกเกลียวไว้บ่อยๆไม่เป็นไร หาใส่ได้อยู่นี่ไม่เป็นไร
ได้ละ เต็มตัวนี้
แบตจะจังหวะสตาร์ทสองจังหวะบ่ จังหวะเดียว
ไม่รู้
เบอร์10
ใหญ่นะ ทำไมปีนี้ เดี๋ยวค่อยไปขันก็ได้
ไม่ได้ไม่ได้ใส่อันนี้ถ้าจะให้ดีเราก็ไปเปลี่ยนเป็นน็อตสแตนเลสมันจะได้
ใส่ได้ ใช่ อันนี้มันเป็นทองเหลืองแต่มันต้องมีกันเกี่ยวต้องมีล็อกเกี่ยวมันต้องมีล็อกเกี่ยวแม่นถอด
ทาล็อกเกลียวมันต้องทาล็อกเกลียวเพราะว่าตัวไอ้ตัวนี้มันไม่มีตัวเมียล็อกเหมือนพวกนี้ไง
เป็นเกี่ยวในซื้อเกี่ยวปล่อยใน
หลังจากที่ตรวจดูสภาพรถเป็นที่เรียบร้อยได้ทดลองขับขี่เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็มาถึงขั้นตอนที่จะต้องเซ็นเอกสารนะครับก็ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ไปซื้อรถมือสองนะครับก็อยากให้เตรียมเอกสารให้เรียบร้อยนะครับ เอกสารที่เราจะใช้หลักๆในการซื้อขายนะครับก็จะเป็นใบสำเนาซื้อขาย ใบมอบอำนาจและก็สำเนาบัตรประชาชนของผู้ขายนะครับ
เอาฝาก
เพื่อที่เราจะใช้ในการโอนกรรมสิทธิ์เป็นของเรานะครับเพื่อนๆอย่าลืมนะครับ
เพราะว่ามัน ได้ดึงออกเติมน้ำมันมาหันแล้วความหมายว่าเอาก็เลยว่าอันใดครบบ่ครบมันแหม
เออ
อันเนี้ย
57,000
57,000อีกแสนนึง
อีกแสนนึง
โอนครับ
ผมลืมอะไรหรือเปล่าเผื่อเดี๋ยวอันนั้น <laughs> ครบ
อืม
ไม่น่าลืมอะไรละ เล่มเขียวเรียบร้อยนะครับเก็บไว้เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยเลยอะไรแล้ว เรียบร้อย ไอ้มัดดีๆนะน้องนะ เต็มรถเลย เรียบร้อย เรียบร้อยได้เวลากลับบ้านแล้วครับจบมาแล้วนี่ของแต่งอยู่นี่ ปีบ3ใบนะครับเดี๋ยวจะเข้า <laughs> ปีบ3ใบนะครับแล้วก็รถอยู่ข้างหลัง ไม่รู้เห็นไหมน่าจะเห็นแหละ นี่ ซีดดำเทานะครับเสียท็อป <laughs> เสียท็อป
โอ้ร้อนครับร้อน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 
เสียท็อปเอ้ย ยกรถขึ้นเอง3คนนะครับ Versys650 ทำได้ยังไงครับ <laughs> ไม่รู้ ไม่มี stand ไม่มีไม่มีบันไดไม่มีอะไรครับยกขึ้นกระบะ3คนแต่มีเนินเล็กๆนะครับ โอเค แล้วก็ ขณะนี้เวลา 11:45 เราออกจากบ้าน
ปิดจิต
มาแล้ว กำลังเดินทางจะกลับขอนแก่นนะครับ ดูว่าเราจะใช้เวลานานไหม ขามานี่เราขับมาแบบชิวๆเลยขากลับเราจะรีบไหมไม่รู้นี่นะครับแยกวังทองนะ แล้วเราก็จะเลี้ยวขวากลับ
ลมซัก
ไปทางลมสัก
ได้ลูกชายแล้วกลับบ้านได้ครับ
นี่
ได้ลูกชายกลับบ้านได้ครับเสียตังค์แล้วกลับบ้านได้
สบายใจ <laughs> 300 กิโลนะ จากนี่แยกวังทองถึงขอนแก่นเลย ก็จะน่าตอนนี้ประมาณเที่ยงแล้ว
เที่ยง18
น่าจะไปกินข้าวอยู่ในนี่
เนี่ยนะเดี๋ยวแถวนี้แหละ
หมดละของเก่าหมดละเขาข้อหมดละ
ไปเขาขอเจ๊
ข้อกันเลย
เออเขาขอกันได้เนาะ
น่าคาดว่าน่าจะถึงขอนแก่นสัก
ครับ
4 โมงเลยบ่5 โมงเนาะ
แต่ประมาณเนี้ยน่าจะเยอะ 4-5 โมง
4 โมง 5 โมงนี่แหละ ไม่เกินนี้ ครับผม เดี๋ยวจะ อัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะว่า รถคันเขียวนี่จะเป็นยังไง <laughs>
คันเท่าคันเท่า
จะซื้อแล้วไปจอดต่อไหมหรือว่า จะออกทริปทุกเดือนนะเดี๋ยวรอชมในช่องผมได้เลยเดี๋ยวผมถ่ายให้ดู
Listen to the birds are humming and the buzzing of the bees. Yeah, they're out there making honey in the trees. Can you hear the water calling? Makes you wanna jump in.
กินยังไง
Crack open a cold one, take a sip. And it sounds like do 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 do. Sounds like summertime.
ครับผม ตอนนี้เราอยู่กันที่ ทางลงวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะครับ ก็มากินข้าว อยู่ ปากทางขึ้นพอดีเลย ชื่อร้าน อย่างครัวผาแก้วบ่เห็นไหม ตามสั่งครับคนเยอะมาก รีบกินรีบไป <laughs> จะกิน เดี๋ยวเราจะไปแวะกันอีกทีอยู่ที่ อย่างกอดท็อป ตลาดแคมป์สนครับ อยู่แถวแถว ทางลงเขาค้อนี่แหละ จะซื้อแวะซื้อไอ้ ฟักแมวไปฝาก คุณแม่บ้านหน่อยนะครับ เขา request มา บอกว่าอยากกินฟักแมว ไม่รู้จะมีหรือเปล่านะ ฟักแมวฤดูนี้นะ จะได้สตรอเบอรี่เสียท็อปไปแล้วหนึ่ง โอเค เดี๋ยวแวะแคมป์สวนกัน โอแววมันเลย
แย่อยู่ทั้งรถนี่
ว้าว นี่ครับทางลงพระธาตุผาซ่อนแก้วเด้อเห็นบ่นี่
โอ้โห
Sounds like summertime and the days are golden. Talking about living life forever young.
อันนี้อะไรนะครับลูกพับ
หวานแน่นอน
ทำแม่สูงนี่
อันนี้เป็นอะโวคาโด
อันนี้เป็น
ใช่ใช่แฮทค่ะ
แฮท
มันจะมันๆเลยนะ
แฮสแฮท
แฮทเป็นอะโวคาโดที่รสชาติดีที่สุด
Wow.
เขาบอกว่า
ความรุนแน่น
เราไปฟังมาเลย
อันนี้จะเป็นบูธ
ราคาต่างกันเยอะไหมครับ
ต่างกันก็ไม่เยอะหรอกให้กันแค่10 บาท
แฮท
อันนี้80อันนี้90
อ๋ออันนี้ถูกกว่าเหรอ
ใช่เพราะว่าอันเนี้ยความจริงนี้ถูกกว่านี้แต่ว่าอันนี้หมดหน้าก็เลยแพง มันไม่มีของ
อืม แล้วว่าอยู่ทำไม ผมเคยได้ยินเขาว่าอันนี้มันรสชาติดีแล้วมันแพง
อันนี้เอาเนี่ยอันนี้
เอาสองลูก แล้วก็เอาอันนี้สองลูก
สีส้มนะคะ
ใช่ใช่ใช่อันใช่ไหมอันไอเนื้อตัวนี้
อยากได้แบบไหนครับ ทอง
อันนี้อะไรครับ
สีทองครับสีทองสวยครับ
เดี๋ยว ซิมเลย
ครับ
เอาเลยครับ
เอา
ทองไปเดียวเลย ทองไป
130 150 130 180อันนี้มะขามหมูนะ
อันเดียวกันเหรอ
ไม่
อันนี้หนังหมู
อันนี้พวกนี้เดียวกัน
อันเดียวกัน
อันนี้ฝักเล็กฝักใหญ่อันนี้ใหญ่ อันนี้มะขามหมู
ได้มาแล้ว ของฝาก นี่นะ ก็แวะซื้อ
ว่ามันปีนผิดเลยหรอ
ดูเสียท็อปได้ของเยอะเลยเสียท็อป ปาดคักดี เต็มรถเนาะ
เดี๋ยวมันจะว่าได้จอดแอน ไม่ตองครับมันอุทยานน้ำหนาว
นี่ยัง
เอามันจะคำก่อนเนาะ
สรุปเขาเอิ้นตลาดนี่ยัง เมื่อกี้เนี่ย
ราชมังคลาพิเศษอะไรสักอย่างนี่แหละ
สรุปแล้วเสียท็อปมั่วนะครับมันไม่ใช่ตลาดแคมป์สนนะทุกคนมันอยู่เนี่ยถ้ามองไปข้างบนก็จะเป็นวิวพระธาตุผาซ่อนแก้วนะ เนี่ยก็เป็นตลาดจุดชมวิวนะครับสามารถแวะมาซื้อของฝากกันได้เลย เนี่ยผมก็ได้มา3อย่าง มะเขือเทศราชินีนะให้ลูกสาวของนาโน อันนี้ของภรรยา
ของแม่บ้าน
ก็จะเป็นฟักแมวนะครับเขาอยากกินมาก แล้วก็มี
อันนี้ยอด
เสียท็อปสนับสนุนอีกอันนึงก็คือสตรอเบอรี่ ครับผมเดี๋ยวเราก็กำลังเดินทางกลับแล้วนะเดี๋ยวจะไปแวะอีกทีนึงก็ อย่างไรเนี่ย
ไม่ตอง
สะพานห้วยตองแล้วก็ หน้าอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวโอเคครับ เดี๋ยวเราถึงจุดแล้วเดี๋ยวเราจะ มาอัปเดตให้ดูไปกันเลยจบ
อันนี้เดี๋ยวก็เห็นประตูแล้ว
จุดชมวิวทิวทัศน์ห้วยตอง
อีกกิโลนึง
จอดอยู่ว่า
จอดว่าไปจอดน้ำหนาวแล้วนะ
จอดแล้ว ไปหนึ่งสองสาม ได้อยู่ได้อยู่เห็นป่าวะผาแดงอ่ะ อ๋อผาแดงตรงนี้สวยมากคน จะเป็นตลาดนะตลาดถัดจากสะพานห้วยตองมานะมุ่งหน้าเข้าขอนแก่นนะ จะมีผาแดงอยู่ตรงนี้ไม่รู้เรียกว่าอะไร อยู่ในพื้นที่เขตอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวนะ โอ้ไม่เห็นแล้วมั้งเห็นเลยปะ ไม่เห็นละ นี่ทุกคนบรรยากาศ เย็นสบายมากเลยไม่ต้องเปิดแอร์เลยนะ น้ำหนาวเนี่ย ยอดยอด สวยมากเลย ถึงแล้
ว่ามันจอดเด็
ว อุทยานแห่งชาติน้ำหนาวจอดแม่นั่นเกียรติ
แม่นบ่เนี่ยไอเดือน แม่ เราไปจอดไหน
คุณแล้ว
กูไปจอดเข้าห้องน้ำก่อน 1,200
นี่ เอาพี่เพียงเขา
ไหนแต่ว่าหันหน้าเขาโฮมตัว หน้ารถท่านยังมาหอน
โอเค อุทยานแห่งชาติน้ำหนาวครับ
ไม่ได้ไปโซนไหนไกล
นี่น้ำหนาวสวัสดีครับอันนี้ เจอเพื่อนใหม่ครับ พี่ตั้ม
พี่ตั้มครับตั้มนครพนม
พี่ตั้มนครพนม
ไว้มีโอกาสได้ขี่ด้วยกันผมอยู่อีสานหรือว่าจะไปแวะนครพนมจะไปเที่ยวเงี้ยหนาวๆอ่ะ
ได้พี่
โทรได้เลย โทร
อยู่ในเมืองเลยไหมพี่
ผมอยู่ห่างจากเมืองสัก70 โลแต่ก็
ฝั่งทางไหนฝั่งทางธาตุพนม
ผมอยู่ฝั่งทางนาว่าติดสกล
อ๋อ
หรือจะไป เล่นโค้งที่ปิ้งโค้งปิ้งงูสกลก็ได้ครับ
ฮัลโหล ฮอดน้ำหนาวแล้ว กำลังลง นี่ครับขากลับแล้วอุทยานแห่งชาติน้ำหนาว
และนี่แหละครับก็คือสีสันชาวสองล้อของพวกเรา ในขณะที่พวกเรากำลังเดินทางกลับบ้านขอนแก่น ก่อนที่จะถึงอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวนะครับ ก็มีพี่ชายคนหนึ่งขับ GSA 1250 ชื่อว่าพี่ตั้มนะครับ ขับแซงพวกเราขึ้นมา แล้วก็พริบไฟใส่พวกเราครั้งหนึ่ง จนกระทั่งพวกเราได้ตามมาเจอพี่แกอีกครั้งหนึ่งที่อุทยานแห่งชาติน้ำหนาว พวกเราก็ได้แลกเปลี่ยนพูดคุยกัน จึงได้รู้ว่าพี่แกอยู่ที่นครพนมนะครับ พวกเราสองคนยินดีที่ได้รู้จักนะครับพี่หวังว่าจะได้พบเจอกันอีกโอกาสหน้าไว้เจอกันครับ
เอาละครับทุกคน ตอนนี้ก็เวลา 17:14 5:14 แล้ว เพิ่งถึงหนองเรือนะกำลังจะเข้าดอนเมือง รวมแล้วระยะทางประมาณ 740 กิโลนะครับ ก็ออกบ้านแต่ตี 4ตอนนี้ก็ 5:30 แล้ว 5 โมงจะ 6 โมงแล้วยังไม่ถึงขอนแก่นนะ สนุกครับสนุกมากเลยวันนี้ ได้ขี่รถไปชมวิวโอ้ยปลดปล่อยเด้แอนบอสเสียท็อป
เอาใส่รถ
และในที่สุดนะครับ ผมก็ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยเป็นเวลา
นี่ติ
6:30พอดีนะครับ ก็จะได้เตรียมตัวอาบน้ำแล้วก็ไปทำงานกันต่อนะครับสำหรับเสี่ยท็อปก็ เดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัยเป็นที่เรียบร้อย และสุดท้ายนี้สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ชอบก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ผมหัวหยองไบเกอร์ด้วยนะครับไว้โอกาสหน้าผมจะ พาทุกท่านไปเที่ยวที่ไหนกันต่อก็ติดตามกันไว้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ